สวัสดีครับ ผมคุณครูปุรินทร์ธนากรทองหมุนไวหรือคุณครูเจครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดชัยภูมิ สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญาณัฐ พนิชชื่อเล่นชื่อน้องนัทชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/3เป็นนักเรียนบกพร่องทางสติปัญญาค่ะ
ครับจะขอแนะนำชุดสื่อการเรียนการสอนชื่อว่าชุด สื่อ
สื่อตาชั่งสั่งได้
ตาชั่งสั่งได้ไปชมกันเลย เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆชอบไหมครับ ถ้าชอบปรบมือหน่อย ครับสำหรับวัตถุประสงค์เพื่อการอธิบายการใช้งานให้แก่ครูและนักเรียนในเรื่องของการใช้สื่อการสอนเกี่ยวกับตาชั่งว่าจะเป็นการบวกเลข การลบเลข การใช้สื่อตาชั่งเป็นสื่อกลางเพื่อความสนุกสนานให้กับนักเรียนในการคิดเลขได้อย่างถูกต้องของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 1 นักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา เป้าหมาย ครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ และนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่1ถึง3นักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา สามารถฝึกการชั่งการบวกเลข โดยใช้สื่อตาชั่งสั่งได้ ในการจัดการเรียนการสอนเป็นสื่อกลางครับ ครับในส่วนของประกอบของสื่อประกอบไปด้วยฟิวเจอร์บอร์ด แผ่นโฟม กระดาษสี แผ่นแม่เหล็ก และอุปกรณ์ตกแต่ง คุณครูสามารถเลือกตกแต่งตามที่ครูถนัดได้เลยนะครับผม ครับแนวคิดของการใช้สื่อนักเรียนที่มีความเบื่อ และไม่ชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ โดยเฉพาะเรื่องของตัวเลขนักเรียนเห็นแล้วจะไม่ชอบเรียนเลยเกิดแนวคุณครูจึงเกิดแนวคิดในการทำสื่อเกี่ยวกับตาชั่งสั่งได้ บวกกับรูปภาพ เพื่อให้นักเรียนสนุกสนาน และมีส่วนร่วมในการระดมความคิดในการตอบคำถามในการคิดเลขบวกเลขอย่างสนุกสนานครับผม ครับส่วนขั้นตอนการใช้สื่อการสอนชุดตาชั่งสั่งได้ 1. นำสิ่งของที่ต้องชั่งลงบนตาชั่งตรงนี้นะครับ 2. หมุนเข็มนะครับหมุนเข็มตาชั่งตามนี้เลย ขั้นตอนที่ 3 หยิบตัวเลขนะครับ ตัวเลขจะอยู่ในนี้นะครับ ก็จะหยิบตัวเลขนะครับ ติดใส่แม่เหล็กที่อยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับที่ขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนที่ 4 หยิบเครื่องหมายบวกหรือเครื่องหมายลบ นะครับ ก็จะมีทั้งเครื่องหมายลบ แล้วก็เครื่องหมายบวก เราจะติดที่ตรงนี้ครับ ต่อมาคือ 5 หยิบรูปภาพแทนตัวเลขนะครับ คือตรงนี้นะครับ คือตัวเลขตรงนี้นะครับ บางทีนักเรียนจะไม่รู้ค่า เราก็เลยกำหนดตัวนี้ขึ้นมาใช้แทนตัวเลขที่อยู่ตรงนี้นะครับ ตามจำนวนตัวเลขที่นักเรียนชั่งลงไป ก็จะติดตรงนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ขั้นตอนที่ 6 นับจำนวนแล้วหาคำตอบแล้วก็คำตอบมาใส่ตรงช่องสุดท้ายนี้หลังเครื่องหมายเท่ากับครับ ทีนี้เราจะมาดูที่องค์ประกอบที่1ก็คือในเรื่องของ
ผัก
ผักนะครับที่เราใช้ในการชั่งใช่ไหมน้องนัทก็จะมีผัก
ค่ะ
ตัวต่อมาก็คือ
อาหารทะเล
อาหารทะเล อะไรอีกน้องนัท
ก็ผลไม
ผลไม้ฝั่งนี้ฝั่งเดียวกับคุณครูคืออะไรลูก
้
คืออะไร
เนื้อ
เนื้อปลานะครับก็จะมีให้เด็กๆทุกคนได้เลือกใช้สื่อในตรงนี้นะครับตัวต่อมาก็คือเป็นเรื่องของ
เลข
ตัวเลขนะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวเลขแล้วก็ตามด้วยอะไรลูกน้องนัท
บวกลบ
เครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบนะครับ ต่อไปเราก็จะเตรียมเลยครับน้องนัทพร้อมกันแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วค่ะ
ทีนี้ครูจะทดสอบเลยนะครับไปกันเลย น้องนัทเริ่มเลยลูก น้องนัทชอบอันไหนลูกเอาใส่ตาชั่งทั้งสองตัวเลยลูกหยิบใส่เลย เดี๋ยวคุณครูช่วย หยิบซึ่งเลยลูกหยิบแปะแม่เหล็กลงไป ฝั่งนี้ลูกฝั่งนี้หยิบใส่ด้วยครับ ถึงไหม อาหารทะเลนะครับก็จะเป็นอาหารทะเลนะครับเด็กๆฝั่งนี้เราก็จะเป็น ติดลงไป หลังจากนั้นแล้วในเมื่อเราได้องค์ประกอบครบทุกส่วนแล้วใช่ไหมครับน้องนัทหมุนเลยลูกหมุนเข็มเลยหมุนเข็มตาชั่งเลยนะครับเราก็จะหมุนเข็มตาชั่งตรงนี้ตามที่นักเรียนต้องการทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ทีนี้ฝั่งนี้เท่าไหร่น้องนัท
ห้าค่ะ
ฝั่งนี้คือ
ห้า
อันดับแรกเลยคือวันนี้คุณครูจะสอนเกี่ยวกับเรื่องของการบวก
บวก
เพราะฉะนั้นครูก็จะหยิบเครื่องหมายบวกขึ้นมา1ตัวนะครับหยิบบวกไว้เลย แล้วต่อไปค่าของตัวนี้ตาชั่งที่ตัวที่1คืออะไรครับคือ 5แล้วก็หยิบหาที่ตัวเลข5ขึ้นมาเลยลูก
ห้า
เจอหรือเปล่าเลข5เลข5หยิบขึ้นไปเลยลูก อีกตัวหนึ่งอะไรเอ่ย
ห้า
5เหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ
นี่ลูกไปติดไปเลย5บวก5นะครับเรายังไม่ได้คำตอบเราใส่เครื่องหมายเท่ากับลงไปรอเลยใส่เลยลูก ใส่ลงไปเลยครับ เท่ากับ ทีนี้เราจะยังไม่หาคำตอบเพราะนักเรียนบางคนจะยังไม่รู้ว่าเอ๊ะ5บวก5เท่ากับเท่าไหร่ถ้าเราคิดยังไม่ได้นะครับเรายังไม่เข้าใจเราก็จะใช้ ตัวนี้เลยเอามาเลยครับน้องนัทหยิบขึ้นมาเลยลูก หยิบขึ้นมาเลย ได้หรือยัง นัทเอาสีอะไรลูก นี่นะครับเราก็จะทำตัวการ์ตูนตรงนี้ขึ้นมานะครับนี่ตามนี้เลยถ้างั้นเดี๋ยวฝั่งของคุณครูจะติดไปเลยนะน้องนัทฝั่งนี้นะ1 2 3 4อ้าวอีกตัวหนึ่ง5ของน้องนัทอีกลูกของน้องนัทอีก1
น้ำตาล สองสาม 2
2 3 4 5ที่เราจะนับรวมกัน
5
ทั้งหมดเลยนะลูกเพราะเราใช้เป็นวิธีการบวกนะครับนับเลยนะครับ
บวก 1 2 3 4 5
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คำตอบคือ
6 7 8 9 10 10
10มีเลขอะไรบ้างลูก
1 กับ 0
1 กับ0ใช่ไหม หยิบลงไปเลยนี่ไงลูก0เลข1เจอหรือยัง
เจอแล้วค่ะ
เจอแล้วครับ1กับ0เพราะฉะนั้นคำตอบคือ
10
10มาสุดยอดมากเลยครับเราจะตามเป็นวิธีลบกันต่อเลยครับผมเราจะเรียนต่อวิธีด้วยวิธีลบเลยนะครับตอนนี้คุณครูก็ได้ใส่เครื่องหมายลบลงไปแล้วแล้วก็เครื่องหมายเท่ากับ
เท่ากับ
ทีนี้น้องนัทหยิบของขึ้นตาชั่งเลยลูก หยิบของขึ้นตาชั่งลงไปเลยก็จะมีมะพร้าว มีสตรอเบอรี่ หยิบอะไรขึ้นไปอีกลูก เดี๋ยวคุณครูช่วยมาได้ไหม หยิบขึ้นไปลูกหยิบเอาอะไรใส่ โอเคมีหอยนะครับแล้วก็มีหอยกับกุ้งนะครับทีนี้เราได้ใส่ตรงนี้ลงไปแล้วใช่ไหมครับเราก็ให้นักเรียนนะครับหมุนค่าตรงนี้นะครับเอาน้องนัทหมุนเลยลูกหมุนเลย
กุ้ง
เอาเลขอะไรดีลูกเลข2ฝั่งนี้เอาเลขอะไรดีลูก เลข8นะครับเพราะฉะนั้นน้องนัทก็จะหยิบนักเรียนนะครับหรือน้องนัทนั่นเองนะครับก็จะหยิบค่าตัวเลขขึ้นมาแทนตาชั่งตัวที่1ก็คือเลข อะไรลูก
7
เลขอะไรนี่ เลข 8หยิบเลข8ขึ้นมาใส่เลย
8
เจอหรือยังลูกเลข8มีไหม นี่ครับเลข8อีกฝั่งหนึ่งเป็นเลขอะไรลูก
เลข2
เลข2ครับเราก็จะให้เวลากับนักเรียนนะครับในการหาค่าของตัวเลขตรงนี้นะครับ เลข2ทีนี้2นะครับ2ก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ทีนี้8ลบ2คำตอบนะครับนักเรียนบางคนยังไม่เข้าใจแล้วก็ยังไม่รู้ว่า8ลบออก2จะเหลือเท่าไหร่เราก็จะใช้ค่าของตัวเลขนะครับแทนก็ตัวการ์ตูนนะครับใช้การ์ตูนนะครับแทนค่าของตัวเลขน้องนัทหยิบขึ้นมาเลยลูกกี่ตัวลูกหยิบผสมกันเลยลูกผสมใส่กันเลยกี่ตัวลูกหยิบขึ้นมาเลยทั้งหมดกี่ตัวเลขอะไรเนี่ยลูก
8
หยิบขึ้นมาลูก8ตัว1
1 2
2 3 4 5อย่าเกินนะน้องนัท
6
6
7
7
แปด
8พอได้ค่าตรงนี้8ตัวแล้วใช่ไหมครับทีนี้8ลบออก2เราก็ต้องตัดตัวเลขตัดตัวการ์ตูนออกไปกี่ตัว2 ตัวเราก็จะเหลือคำตอบว่าคำตอบคือเท่าไหร่ใช่ไหมลูก
สอง ค่ะ
น้องนัทนับเลยครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
คำตอบคือ
หก
เลข6ลูก มีไหมเลข6มีไหมเอ่ยเลข6เลข6เจอไหมลูกนี่เลข6เจอไหมอยู่ข้างล่างหรือเปล่า นี่โอเค นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือคำตอบก็คือ
หก
6ครับสำหรับเราสองคนนะครับผมคุณครูเจ
และน้องนัทค่ะ
เราสองคนวันนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย